ใครที่ไม่รู้ก็กดปุ่มตัวไอมุมขวาได้เลยสำหรับ part หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเอเลนหกดาวมาเล่นยังไงล่ะ และนี่ก็คือสี และนี่ก็คือเซตที่ผมจัดไว้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนี่มันคืออะไรเนี่ย Star Pass โอ้โหชัดเจนฮะ ต้องมานั่งฟาร์มอีกแล้วสิ โอเค แต่เวลเก้าสิบหกนี่ ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ เพราะทำไมน่ะหรอ ดูนี่สิ มันแปลกๆหน้า หรือว่าผมไม่ใช่อย่างนั้นหรอก โอเค แล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน Infinite ในโหมด เอ็กซ์ ซี Wave ที่ สิบสี่ กับซีเยกามาดู skill กันเลย ดูซินะฮะ ว่าจะ โอ้โคตรใหญ่เลย แล้วการโยนนี่มันอะไรเนี่ย เอ่อ โคตรใหญ่ เอฟเฟกต์ใหญ่จัดเลย ของอูริวอ่ะ เออ ไหนลองดูหน้าสิ เอ่อ เข้าหน้าก่อนไหมพี่ ทำไมหน้าอย่างนั้นนะ โอเค โอเค มาดู skill กดของซีกันเลยนะครับว่ามีอะไร โอ้ มีเทสสองตัวแบบสุ่มวิ่งแล้วก็สุ่มเดิน นี่มันโกโจหรือเปล่าเนี่ย เออ ผมคิดว่าใช่นะ โอเค ดูพี่เสร็จมาดูน้องกันบ้างดีกว่านะ แต่เดี๋ยวก่อน ขอรอเงินอัพขั้นสุดท้ายแป๊บนะ อาชีพเรียบร้อย แล้วก็วางอีกตัวแบบไม่ต้องแคร์สื่ออะไรเลย แล้วก็อัพด้วยอ่ะ แล้วก็ช้าก่อนยังไม่กดมาวางซิกต่อดีกว่า อ่า อย่าอย่าด่าผมนะว่าผมไม่กด อ่าวางแบบนี้แหละ โอเคละ เนี่ย แบบนี้แหละ โอเค โอเคฮะ นี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอยไฮไลท์ประจำคลิปนี้ยังไงล่ะ นี่ไงล่ะ rumbling ของเรา และนี่ก็คือ ไททันก่อกำเนิด ที่ กำลังคืบคลานเข้ามา coming for you ยังไงล่ะ และมันก็ยังใหญ่เลย ไททันมากกว่าหนึ่ง หมายถึงไททันห้าสิบเมตรนะฮะ แล้ว โอ้ แหลกโคตร หมายถึงเอฟเฟกต์เนี่ย แหลกโคตรโคตรเลย ขอปิดนะครับ ไม่งั้นผมปิวแน่ๆ หมายถึงตัวเกมอะ แน่ๆแล้วก็ดูหน้าซิกไปแล้ว ถ้าไม่ดูหน้าไททันห้าสิบเมตรจะ ใครเขาปั้นโมเดลวะเนี่ย ลืมปั้นตาด้วยเค ไททันกูจบละ พอเอเลนใกล้เดินถึงบ้านน่ะ ถึงบ้านมอนเนี่ย มันก็จะหายแล้วก็ สามารถกดอีกตัวได้ ถ้ากดซ้อนกันมันก็จะประมาณ กดไม่ได้ แล้วก็มอนได้หลุดเข้าบ้านผมเรียบร้อย แล้วก็แตกบ้านผมมาแตก แต่ไม่เป็นไร แค่มา test เฉยๆ โอเคแวะมาดูตู้กันหน่อยดีกว่า โว้นารุโตะตัวใหม่นี่ว่า ไหนลองดูคลิปของคุณซีสิ อ่า พี่แกเขารีวิวดีอยู่นะ ละเอียดด้วย โอ้ อัพ อัพ ขั้นสุดท้ายใช้เงิน ใช้เงินไปทั้งหมด สามหมื่น damage หกหมื่น ร้อยยี่สิบ ระยะ ร้อยยี่สิบ ตีแปดวิ เอฟเฟกต์โคตรสวยแต่ช้าก่อนเก็บ เก็บ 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 gem ไว้โลกสองดีกว่านะ โอเค ไปฟาร์มออฟกันเอ้ย โอเคนะฮะนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ wave ที่ สี่สิบห้า นะฮะ กะ เซต rumbling เรียบร้อยแล้วก็กดเลยแบบไม่ต้องรีรออะไร โอเค เห็นหน้าตาเหมือนเดิมอะไรฮะ ซึ่งหลายๆคนก็คงเบื่อแหละ ใช่ครับ รอ รอกดตัวที่สองแล้วคุณจะไม่เบื่อ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มึงเดินกันอย่างนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ อย่างนี้มันก็สั้นน่ะดิ ใช่ไหม อัพ อัพเอเลนอีกตัวรอแล้วกัน โอเค แต่ข้อดีก็คือ damage ไหลรัวๆนั่นแหละฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เดินกันอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ ผมนี่ อ่ะ สั้นจริงรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยนะ อ่ะ กดอีกตัวแล้วกันนี่เห็นไหม มันไม่ซูมฮะ แต่เราจะเห็นเอฟเฟกต์แค่นั้นแหละ แอนิเมชันอ่ะ ผมหมายถึงแอนิเมชันนะ ผมขอโทษ โอเค ต้อนรับสู่ wave ที่ ห้าสิบแปด กับของท่านใดท่านนะฮะ แล้วก็แตกใน wave ที่ หกสิบเอ็ด นั่นเองฮะ ผมหมายถึงบ้านอีกครั้งนะฮะ ย้ำนะฮะว่าเป็นบ้านผมแตก โอเค ดูดิ เออ ยังขาดอยู่อีกเหรอ เฮ้ย นี่ไททันก่อกำเนิดเลยนะเฮ้ย โอ้โห ขาดอีกตั้ง โอ้โห สี่ สามร้อยกว่าๆ ส่วนอีกอันหนึ่งก็อ๋อหหก หก หก เอ่อ หก ห้า หกร้อยกว่าๆ โอเค ไปฟังกันต่อ แต่เดี๋ยวก่อน มา มา มาใส่โค้ดกันก่อนนะ โอเค ถ้ายังใช้ได้อยู่ก็ตามนี้เลย เฮ้ เดี๋ยวก่อนนะ เวลผมมันเป็นร้อยได้ไงเนี่ย ผมไม่ได้ไปฟาร์มนอกรอบนะ ยกเว้นสตาร์พานะ ผมไปแอบไปฟาร์มนิดหน่อย จริงๆ มาดูซิว่าเงินพอหรือ เอ้ย ไอ้วัตถุดิบพอหรือยัง เงินอะไรล่ะ ไหนว่า มึงยังไม่พออีกเหรอไอ้สัส